เรมี่ว่าไงพบศอกขวาเรมี่จับโอ้แล้วกด เหมือนกับจะโดนศอกครับดูครับ เอกภพ
โอ้ย
โดนเข่าแล้ว โดนเข่าปักเข้าที่ขมับครับเอกภพ
โอ
หล่น้เลยครับ
พลิกล็อกเลยครับ
เจอเข่าครับรู้สึกเป็นเข่าครับ
โอ้เดี๋ยวเรามีภาพช้าๆให้ดูนะครับ
โอ้เรมี่จะสะใจจริงว่าเรมี่ก็มีศอกมีแผลแตกที่โหนกแก้มขวาด้วยครับจังหวะบวกศอกกันเมื่อสักครู่
นี่ครับดูครับ โอ้โห แทงด้วยเข่าซ้าย
เป็นเข่าขวา เนี่ย
เดี๋ยวเรารอผลการตัดสินจากคณะกรรมการก่อนนะครับ
กรรมการกำลังตัดสินนะครับเวทีนี้เราไม่ให้มีการล้มมวยนะครับ
สักครู่เดียวนะครับ
เรามาดูครับ
คุณผู้ชมครับในมวยรุ่นใหญ่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแต่ผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ ยกเลิกการแข่งขันครับ No contest ผลการตัดสินจากคณะกรรมการนะครับ ไม่มีการแข่งขันครับยกเลิกการแข่งขันในคู่นี้ครับ เอาละครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับคู่หน้ามวยคู่เอกของราย